การบันทึกรายการจ่ายชำระหนี้ให้เจ้าหนี้และหักภาษีณที่จ่ายในโปรแกรม Smartbiz สามหกหก วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม จ่ายชำระหนี้เป็นเงินสด สองพัน บาท สำหรับใบส่งของใบแจ้งหนี้ที่ค้างชำระ และได้รับใบเสร็จรับเงินใบกำกับภาษีจากบริษัทวันเฮาส์จำกัด บริษัทได้ทำการหักภาษีและออกใบหักภาษีณที่จ่าย ในโปรแกรม Smartbiz สามหกหก ไปที่ Procure to Pay ค่ะ เลือกจ่ายหนี้ค่าสินค้าใบเสร็จรับเงิน กดบวกเพิ่มที่มุมซ้าย วันที่เอกสารคือวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม และไปที่เอกสารอ้างอิง จากรายการที่เคยบันทึกเอาไว้วันที่ ยี่สิบ มกราคม บริษัทได้จ้างบริษัทวันเฮาส์มาซ่อมตู้เย็นและยังไม่ได้ชำระเงินจำนวน สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ภาษีเงินได้ให้เลือกมาตราสามเตระสะ รายละเอียดประเภทเงินได้คือค่าซ่อมสินค้า เงื่อนไขให้เลือกหักณที่จ่าย ภาษีหักณที่จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ ยอดชำระทั้งหมด สองพันแปดสิบ บาท และในวันนี้ได้รับชำระเป็นเงินสด เมื่อบันทึกรายการเสร็จสิ้น ให้กดบันทึกค่ะ